สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพานุพงศ์สนชัยบ้านหนึ่งเลขที่19ครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวบ้านออนอาร์นะครับ ตามมาเลยครับ แล้วก็ขึ้นชั้น2ต่อเลยนะครับมีเสียงรบกวนเยอะไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับขึ้นมาเลยครับนี่ก็เป็นประตูบ้านทางเข้าแรกนะครับ นี่เป็นถังสีนะอันนี้ผมมาทาสีบ้านเองเลยนะครับที่เห็นด้านนอกเมื่อกี้เป็นสีชมพูนะครับเพราะว่าผมทาเองหมดเลย มาดูดีกว่าครับออกมาข้างนอกใหม่ครับ รถอันนี้กินได้นะรู้ปะ
ทำไมล่ะครับ
รถแคคเกอร์โอเคครับก็ วันนี้ครับหันไปครับอันนี้เป็นเจ้าที่ประจำบ้านครับอันนี้เฝ้า อันนี้นะครับอันนี้ก็ไปเด็ด <laughs> มาจากโรงเรียนตรงฝานะครับ โอ้ อันนี้ดีเลย นี่ครับอันนี้ก็ต้องไหว้นะครับ
สกีเลยเหรอปิดก็
เอาปกติโจโจ้กับโจโจ้นี่ก็จะ อยู่ทั่วบ้านเลยนะครับ ก็จะอยู่อันนี้เป็นหมวกนะครับหมวกนี้ก็ใส่ปกติเวลาเดินป่านะครับ
ใส่ไหมครับ ไปไม่ที่
เวลาเดินป่าก็จะพาโจโจ้กับโจโจ้ไปด้วยครับโอเคครับมาอยู่ที่ชั้น2 ครึ่งนะครับ
อ้าว2.5
อันนี้ก็จะเป็นบ้านห้องของออนอาร์นะครับ
เฮ้ยห้องของมึง
ห้องของผมนะครับ
มา
อันนี้เป็นบ้านของออนอาร์นะออนอาร์ซื้อให้นะนี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ เราไม่เปิดดีกว่าครับเราไม่เปิดให้ดูนะ โอเค นี่เป็นห้องนอนครับต่อไปก็เป็นระเบียงบ้านนะครับ
กระโดดได้นะครับ
ไม่ตายตกไปไม่เราต้องเงียบๆนะครับเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวมีคนอยู่
ต่อไปไม่ตาย
นี่ครับเราแพนดูอยู่นะครับ โอเค
ห้องน้ำ
นี่เป็นห้องน้ำนะครับผมก็ไม่เคยเข้ามาเหมือนกันครับ
ผมก็ไม่เคยเหมือนกันครับพื้นเปียกนะพื้นเปียกนะ
อาบน้ำเร็วอาบน้ำเร็ว
ทำไมมีสองห้องอ่ะ สองห้องห้องอะไรบ้างอ่ะ
นั่นระเบียง
อ๋ออ๋อ
นี่ก็เป็นเหมือนด้านล่างนะครับนี่เป็นโถส้วมนะ อันนี้เป็น
อธิบายหน่อยไม่อยากไปอ่ะตีนเปียก
โอเคครับเราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะ
กลัวทั่วเลยกลัวทั่วกลัวทั่ว
ตรงนี้ครับคือเมื่อก่อนตรงนี้นะครับนี่เงียบๆหน่อยนะครับคือเมื่อก่อนตรงนี้นะครับเป็นน้ำนะครับแต่ว่าเขาปูพื้นขึ้นมาถมขึ้นมาครับให้ ตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นแอร์ครับโอเคครับเราไปที่แอร์นี่แผนวิวให้เขาดูหน่อย โอเคพอแล้วครับ
โอเค
อันนี้ครับคือบ้านนี้ครับอยู่กันหลายคนนะก็เลยต้องใช้หลายๆอันหน่อยนะเก่าไปที่อยาก
นับ
เอาไว้ขัด
นับนับไป
ถ้าเกิดจะให้บอกว่าของใครเนี่ยดูไม่หมดนะครับ อะไรนะลูก อ๋อ เดี๋ยวเอาโจโจ้ไปวางไว้ที่ห้องก่อนนะ นี่เป็นของกินนะ เฮ้ยแพนดินี่เป็นของกินนะเฮ้ยอันนี้ดีกว่านี่เป็นของกินนะ
อ๋ออ๋อครับครับครับ อ่ะ ทำไมล่ะครับ
เกากี้
ผู้โคตรหาผู้โคตรหาอย่างเร็วเลยว่ะ
โอเคครับอันนี้ผมเรียกคนใช้มาเปิดนะ ปกตินี่ผมให้คนนี้ทำความสะอาดบ้านให้นะครับ งั้นเรามาดูข้างนอกกันนะ บ้านเวแท้ๆโอเคอันนี้ก็ต้องเงียบๆนะครับ อันนี้ก็ปกติจะเป็นที่อยู่ของโจโจ้นะครับนี่จะเป็นที่ใส่อาหารของโจโจ้
อ๋อโจโจ้
โจโจ้กับโจโจ้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นที่ระบายน้ำนะ โอเค ครับคร่าวๆบ้านก็มีแค่นี้ครับ
ขายกี่บาทครับ
ไม่หมดครับยังเล่นมุกไม่เสร็จสักอันเลย
ขายกี่บาทครับ
ถ้าจะให้ขายนะ ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อมา
พูดต่อครับ
20 ล้านนะเดี๋ยว
20 ล้านนะ
50 ล้านเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นที่เศรษฐกิจทางเศรษฐกิจแล้วนะครับ
อ๋อครับ
ครับตามมาเลยครับ
นี่มีที่ขายสปอตดีๆนะแบบปีนไปได้อะ
อ๋ออันนี้เป็นนะครับเห็นด้านล่างนั้นไหมครับนี่เป็น นั่นครับนี่เป็นถุงนะครับ เป็นหนูนะครับเป็นอาหารของโจโจ้
อ๋อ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  เข้าใจเลยเหตุผลดีนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ววันนี้ฉกอะไร
ฉกอะไรเหรอ
เฮ้ยฉกกระปก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
อันนี้ก็ฉกนะครับ
ฉกอะไรอะครับ
ฉกชื่นไปครับ
もう戻れなくたって忘れないで。
อันนี้มันหยาบมากเลยนะ
ทำไมล่ะครับ
โลกัสพ่องไก่
でも気持ちを
พกใจไปโลตัสกับโรงพักไปหาเธอ
いつかこの夢は覚めて
ดูนะครับเฮ้ย เฮ้ย
ฉกตก ฝากเก็บขึ้นมาด้วย
โยนขึ้นมาให้ด้วย
ไม่เดี๋ยวเอาขึ้นมาไปที่นั่งตั้งไว้ที่โต๊ะ
ใช่ใช่ใช่เอาอันนี้ด้วยอันนี้ไปด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวตกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เด็กเหี้ย ใส่กันนะครับแล้วก็ปล่อยตรงนี้นะครับ
ปิดไฟครับ
กี่นาทีแล้วนี่กูก็คิดนานละ
11แล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่กรหายไปไหนเฮ้ยพี่กรหายไปไหน หายไปไหน เอ้ยหายไปไหน เอาสวัสดีครับ
มันดูดผมเข้าไปนะเมื่อกี้มันดูดเข้าไป
อ๋อมันดูดมันขึ้น งงงเลยนะครับงงงอะไรครับงงอยู่
เราก็มาดูตู้นี้ต่อเลยนะครับ
ครับครับครับตู้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เป็นไรไหมครับเป็นไรไหมครับ
ไอ้ตู้นี้ก็ไม่มีอะไรนะ โอเคก็ไม่มีอะไรก็มีโอ้
เอามุกเดิมไหมมุกเดิมไหม
เมื่อกี้ไงไม่เจ็บอีกเหรอ ดู